สวัสดีจ้า มาเลยค่ะ กินข้าวกับแม่น้อยจ้า ตับหวานยั่วๆจ้า ทำเองใหม่ๆ น่ากินบ่จ้า ตับหวานเด้อจ้าเด้อบ่เว้าได้ยายห่าง วันนี้กินคู่กับอะไร ข้าวเหนียวหุงค่ะ เห็นบ่คะข้าวตังข้าวก้นหม้อนี่หุงเอาค่ะ ให้ดูนี่ไง ถ้าอยากให้เป็นข้าวตังเฮาก็ ลดไฟเอานะคะแม่น้อยอยากกินข้าวตังต้องกินตอนนี้มันจะแซ่บกำลังกรอบเลยนะคะ มาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างท่านผู้ชม ตับหวาน ถ้ามันสั่นแน่กะขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่ามือแม่น้อย เกิดจากอาการป่วยค่ะกำลังรักษาอยู่เนาะ เขาก้นหม้อ อืม อืม ไม่ไม่น้อยซัดไฟบ่เขา เขาตั้งห้อยเกลือพี่น้องเลย อืม ขันใจไม่จะได้ยินเสียงหยำเนี่ย จากสุดๆลูกโดด ตับจ้ะ แพ็คคู่เป็นโลด แซ่บอยู่ดีเด้ มาค่ะ ตับหวาน แต่บ่ได้ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วบ่มีพี่น้องข้าวคั่วหมด อืม บ่คาว คันเฮ็ดบ่เป็นมันคาวเด้พี่น้องตับหวานนี่ ถามว่า แม่น้อยกล้ากินจุบ่ กล้า แต่ต้องเป็นตับใหม่ๆเด้อ อันนี้ ตับซื้อจากห้าง บ่บ่บ่หั่นกิน อืม อันนี้เป็นตับงัว ฟังเสียงพ่อใหญ่เว้า เมืองข่าวเมืองไทยว่าฮ้อนคักว่าซั่น อากาศร้อนว่าซั่น ขนาดมีนา อืมแซ่บ โรยเกลืออีกก่อนนะ เบิ่งแหน่พี่น้องมือมันได้สั่นยังวะ อืม เพราะฉะนั้นผู้เฒ่าเพิ่นมักกินเนาะ มันแซ่บแบบนี้นี่เอง อืม กินแต่กับเกลือก็แซ่บพี่น้อง กินแล้วคิดฮอดเอื้อยผู้อยู่ออสเตรเลีย คนที่สอง มักคักข้าวตัง หุงข้าวหอมฟ้าเลาก็บ่หุง เลาบ่กิน เลาหุงเอง หุงถ่าน หุงใส่ถ่านแล้วก็ดงไว้ แข้งข้างนั้นแข้งข้างนี้ ให้ข้าวมันไหม้หม้อ บาดกินได้บัด นั่งกินแบบว่า ข้าวแดงบ้านเราแหมพี่น้อง อืม หุงแข็งแข็ง ผงผง ใส่จานมาแล้วกัน บักพริกป่น ขั่วใหม่ๆขั่วแล้วสิมากินบักพริกป่นที่ว่าขั่วมันใหม่ๆเวลาตำมันสิออกดำๆแดงๆหั่นน่ะ มันหอม ห้อยบักพริกป่นลงข่อยว่าโอ้ย ใส่ผงชูรสลง โห้ยเกลือ กินคือผู้เฒ่าคือผู้เฒ่า คุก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 บัด กินกับปิ้งหมูปิ้งปลาปิ้งไก่หยังก็แล้วแต่ สิกินกับตำป่นตำแจ่วกูก็คุกซะก่อน กันว่ากินตำบักหุ่งนี่กินนำบ่ได้พี่น้อง ให้ตั้งแต่ถือจานพริกพุ่นล่ะ เผ็ดแบบว่า ตายขึ้น เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง เก่ง คนไว จุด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 บ่ได้เฮ็ดหยัง นิสัยคือพ่อ ตัวน้อยๆได้พ่อ แต่ว่าบ้านแม่น้อยนี่ <coughs> เสียงดังเบิดบ้าน เป็นคนเว้าเสียงดัง ค้าขายเก่ง พี่สาวคนน้อยโอ้พี่สาวคนที่สอง เฮ็ดกับข้าวก็เก่ง พี่สาวคนแรกอะ เก่งไปอีกแบบ ค้าขายเก่งเฮ็ดขนมเก่งเฮ็ดหมดเป็นซุแนว เออ พี่สาวคนที่สามนี่ผัด มาทางสารเคมี มานำสามี เฮ็ดปุ๋ย พี่สาวคนที่สามที่สิมาสวีเดนนี่แหละค่ะ เก่งบริหารคนที่สาม คนที่สี่นี่บ่ คนที่สี่นี่คนติดกันกับพี่น้องกับแม่น้อย นางสิเว้าซ่าๆเนิบเนิบ มีผู้เดียวในเรือน ตั้งแต่เป็นสาวเนาะ จนได้ผัวก็ยังเว้าซ่าๆเนิบๆอยู่บัดได้ลูกบัด เปลี่ยนแหมเออ มีลูกแบบไวอืมกระฉับกระเฉงขึ้น ไปแบบว่า เป็นแบบ แม่ศรีเรือนไปบัดนี้ แต่เป็นสาวจนได้ผัวหั่น บ่กินเหล้า เบียร์ก็บ่กินสไปร์คูลเลอร์ก็บ่กินกินบ่เป็นจักอย่าง บัดออกลูกมา แม่น้อยกลับไปเมืองไทยป๊าด แบบว่ามันเป็นอิหยังที่ว่า จนถามมึงมึงคลอดลูกแล้วเขาใส่เลือดมึงผิดติว่าซั่น มึงคลอดลูกแล้วเขาใส่เลือดมึงผิดติคือผิดเป็นคนละคนไปเลยโอ๊ย เพิ่นว่า ถ้ารู้ตะกี้นะถ้ารู้อย่างงี้เพิ่นบ่ว่าตะกี้หรอกถ้ารู้อย่างงี้นะ ฉันกินนานแล้วหัวมันม่วนแต่ก่อนเฮากินเนี่ย แต่ก่อนเห็นน้องเห็นเอื้อยกินเนี่ย นั่งอยู่ข้างนั่งเฝ้าได้เบิดมื้อคือกันแต่ว่าจะกินไปทำไม ไม่รู้จะกินไปเพื่ออะไร ทำลายตัวเอง นางสิบอกแบบนี้ <laughs> ไม่เลยบอกนางฮู้ดีกว่าเฮาอีกว่าอันไหนแซ่บอันไหนบ่แซ่บ เออบ่ เฒ่ามาแล้วออกลูกยามเฒ่าแล้วเขาล้างสมองมึงบ่ เพิ่นมีลูกยามเฒ่านะ สายนั่นเป็นสายแฟชั่น คือสาวคนติดกันนะ เป็นสายแฟชั่น ซึ่งบ่เหมาะกับมันเลยในที่แรกเขาว่ามันมันมันสิไปสไตล์แบบ อาชีพหยังมันก็บ่มักมันมักเป็นทหารพี่น้องคิดเบิ่ง จบมหก มันโสกายมาสมัครเป็นทหารพรานอยู่กรุงเทพ มันได้เสย มานำกันหลายคนอยู่ในหมู่เพิ่นอยู่ขุนหาญน่ะ มันสิมีสอบข้อเขียน สอบข้อเขียนสอบอันภาคปฏิวัติเนาะแล้วก็แล่น แล่นนั่นทั้งเป็นลม ทั้งคลานเอาก็เลยเป็นทหารพราน ไปฝึก ไปฝึกอันทหาร นางก็เป็นอยู่ตั้งหลายตั้งโดนเด้ มัน แม่แม่ก็ไปหาเรื่อยอยู่เด้ตอนนั้นตอนเอื้อยเป็นทหารพราน ไปหาอยู่อั่น กรมเสนารักษ์ตรงราว สมัยตะกี้มันอยู่อนุสาวรีย์ชัยเนาะ เนี่ยไปหาเรื่อยอยู่ ใช้มานั่น หกสิบเจ็ดสิบคนมั้งอยู่เป็นอยู่เป็นกองร้อยเลยล่ะ บัดนี้ <coughs> นางก็เลยมาเรียน เป็นทหารพรานไปนำก็เรียนไปนำ นางมาเรียนอยู่อั่น นางเรียนอยู่ราชภัฏจันทร์เกษม เรียนจนใกล้สิจบแล้วบัด มันมีฝึกงานเนาะ บัดนี้ไปฝึกงานแล้วก็ติดใจก็เลยลาออกจากทหาร มาเรียนแล้วก็เฮ็ดงานนำ ก็จนเท่าซุมื้อนี้แหละเพิ่นก็เลยไปพ้อสามีเพิ่นที่ห้องเดียวกันล่ะ สามีสามีก็หมู่หมู่ในห้อง ไปแถวก่อน ที่มันน่ะไปกินข้าวอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นเลี้ยงส่งเนาะ พี่อายฟ้อง กูไม่เข้าใจพี่มึงอีน้อยอะอะไร มันจะขายของทำไมวะ มึงเชื่อไหมกูไปทำงานน่ะ กูได้กลับมามากกว่ามันดูซิขนมน่ะ ที่กูไปเอาวันนั้นทั้งรถน่ะมันได้กำไรแค่สามสี่ร้อยมันให้กูไปเอาของให้มันถ้าไม่เอามันก็บ่น กูก็ต้องรีบไปทำงานสันเพิ่นเป็นเจ้าของธุรกิจเองเนาะพี่เคยนะ ก็ได้ว่าแล้วแล้วทำไมพี่ไม่บอกว่าไม่ไปอุ้ย บอกไม่ไปสิมึงก็รู้อยู่บ้านมึงเป็นยังไงถ้าไม่ไปเนี่ยกูจะเอาหูไหนฟังวะ <laughs> ฮะเจ้าก็ทำใจอยู่น้ำมันน่ะตั้งโดนเจ้าบ่ฮู้ติจนเจ้าลูกสาวเจ้าเป็นสาวแล้ว ลูกจนเป็นสาวแล้วเจ้ายังบ่เข้าใจอีกติเลยว่าจังซี่ เรื่องหัวฝน บาดนี้ลูกสาวเลยว่าพอ ป๊าป๊า เดี๋ยวหนูจะไปอ่า เดี๋ยวจีเนี่ยจะไปบอกมาม่ามามีว่าซั่นเออมามี น้าเลยถามไปบอกแม่มามีเรื่องหยังจีเนี่ย ก็ป๊าป๊ามาฟ้องน้าน้อยไงว่าซั่น <laughs> โอ้ยพอมึงฟ้องกูก็มีใครเขาเก่าละจีเนี่ย มึงไปเฮ็ดหยังกับแม่มึงเลยบ่แม่มึงน่ะ นักปฏิวัติบ่รู้จักติว่าซั่นเนาะ นั่งสะอาด นั่งระเบียบ อืม จมให้ลูกกับว่า ก็เลยว่า มึงสิจ่มเพื่ออิหยังกว่ามึงอยู่นำกันมานี่สิสามสิบปีแล้วมึงสิจ่มเพื่ออิหยังกว่ากูบ่เข้าใจ แต่แต่มึงจ่มมื้อแรกจนฮอดมื้อนี้เขาเฮ็ดบ่บ่ <laughs> มันก็บ่เฮ็ดคือเก่ามันเฮ็ดแป๊บเดียวพอกูเซาจ่มมันก็เซาเฮ็ดแล้วทั้งสองพ่อลูกนั่นแล้วมึงสิจ่มเพื่อหยังก็ได้ว่า อดบ่ได้ว่าซั่นว่า แบบ เอาหยังไปวางเอาหยังออกจากสายต้องเอามาวางไว้ในมุมสะ องศาอันเดียวกันนะห้ามไปทางอื่นนะ อืม มันนั่งระเบียบเป๊ะๆมึงก็ทหารคักโพดได้เฮือนซั่นว่า นางสิมาหาแม่น้อยคือกัน แม่น้อยเลยว่าคือบ่มาพร้อมกันกับเอื้อยคนที่สามโลด ยากนำลูกว่าซั่น ลูกอันเรียนไกลต้องไปฝึกงานหั้นฝึกงานนี่ว่าซั่นว่า น่ะมันก็ไม่ขออ้างคือเก่ายามเดี๋ยวสิได้มา อืมมันยากดอกลูกกูเรียนจบลูกกูเรียนจบมันก็สิว่าเอ้อเรียนเฮ็ดงาน ต้องการนั่นแต่นี่กินเนี่ยคือเก่า งา กูไปเหยียบเฮือนมึงแท้ๆว่าซั่นว่า เอาล่ะค่ะเว้ากินข้าวอันกินอัน ตับหวานไป นินทาเอื้อยไปนำไปแล้วค่ะรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆเดี๋ยวหาวิธีซ่อมไมค์ก่อนค่ะสายชาร์จมันบ่ไฟบ่เข้านะคะรักจากใจ